สภากรุงเทพมหานครลงพื้นที่สำรวจราคาสินค้าในช่วงเทศกาลกินเจปี 2555 นายสุริชัย วีรกุลสุนทร สมาชิกสภากรุงเทพมหานคร เขตจอมทอง ในฐานะคณะกรรมการการเศรษฐกิจการคลังและงบประมาณสภากรุงเทพมหานคร และคณะลงพื้นที่สำรวจราคาสินค้าในช่วงเทศกาลกินเจ ปี 2555 ณ ซอยเล่งป้วยเอี้ยะ ซอยเยาวราช 11 เขตสัมพันธวงศ์ นายสุริชัยกล่าวภายหลังการลงพื้นที่ตรวจราคาสินค้าพบว่าวัตถุดิบในการนำมาปรุงอาหารในเทศกาลกินเจ มีการปรับตัวสูงขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาร้อยละ 5 ถึง 10 โดยเฉพาะสินค้าประเภทแป้ง มีการปรับราคาขึ้นจาก 95 ถึง 100 บาทต่อกิโลกรัม จากเดิม 90 บาทต่อกิโลกรัม ส่วนผักประเภทใบอ่อน บางชนิดราคาปรับสูงขึ้น รวมทั้งอาหารเจปรุงสำเร็จพบว่าราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 25-45 บาท จากการสำรวจตลาดเก่าเยาวราชยังไม่พบร้านจำหน่ายอาหารปรุงสำเร็จ หรือร้านจำหน่ายวัตถุดิบไม่ติดป้ายราคาแต่อย่างใด โดยหากพบว่าร้านค้าใดไม่ติดป้ายราคาที่ชัดเจน หรือเครื่องชั่งน้ำหนักที่ไม่ได้มาตรฐาน เจ้าหน้าที่จะตักเตือนก่อน และหากยังฝ่าฝืนจะถูกปรับไม่เกิน 10,000 บาท นอกจากนี้คณะกรรมการยังได้จัดให้มีการประชุมเพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหา ทั้งในระยะสั้นและในอนาคต ซึ่งอาจจะมีการประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อาทิกระทรวงพาณิชย์รวมถึงผู้ผลิตและผู้ประกอบการ ซึ่งจะนำปัญหาเสนอเป็นญัตติเข้าที่ประชุมสภากรุงเทพมหานคร เพื่อให้ผู้บริหารร่วมกันแก้ปัญหาทั้งนี้ได้มีการขอความร่วมมือไปยังผู้ประกอบการและผู้จำหน่ายอาหารเจให้มีการติดป้ายราคาที่ชัดเจน รวมถึงให้มีความสำคัญในหลักสุขภาพอนามัยในการประกอบอาหารเจ ทั้งนี้งานเทศกาลอาหารเจเยาวราชประกอบทั้งนี้งานเทศกาลอาหารเจเยาวราชประจำปี 2515 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 15-23 ตุลาคมนี้ ตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ณ บริเวณซุ้มเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบ 72 พรรษา โดยขอเชิญชวนประชาชนงดเว้นการบริโภคเนื้อสัตว์ รักษาศีล และทำจิตใจให้บริสุทธิ์ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสทรงพระเจริญพระชนมพรรษา 85 พรรษา และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถทรงพระเจริญพระชนมพรรษา 80 พรรษา
ราคาสินค้าในช่วงนี้โดยเฉพาะไอ้ พวกวัตถุดิบในการประกอบอาหารเจตรงนี้เป็นไงบ้างในตลาดเยาวราช
เขา ผู้บริโภคบอกบางทีบางครั้งก็แพง นะครับ แต่ว่าเขาก็บอกว่าที่เยาวราชเนี่ยอาหารเจอร่อย เขาจะต้องมาที่นี่เพราะว่าที่นี่เนี่ยเหมือนกับเป็นจุดศูนย์รวมอาหารเจมากที่สุด แล้วก็นอกจากพี่น้องประชาชนเนี่ย ที่มานะครับถือศีลกินเจเนี่ยก็จะมักจะมาที่นี่ซื้อของที่นี่ สิ่งที่ผมกังวลก็คือนะครับ อาหารเนี่ยอยากให้กระทรวงพาณิชย์ควบคุมราคาสินค้า ซึ่งราคาสินค้าเกี่ยวกับประกอบอาหารเจเนี่ยเป็น เป็นสินค้าที่ขณะนี้เนี่ยเป็นผู้ที่นิยมที่มาถือศีลกินเจ นะครับถ้าเราควบคุมได้แล้วก็สามารถให้มีคุณภาพแล้วก็ราคาเนี่ย นะครับที่พี่น้องประชาชนไม่มีผลกระทบเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ดีวันนี้ก็ถือโอกาสมาดูเรื่องการ ถูกสุขอนามัยหรือไม่นะครับแล้วก็ เรื่องอาหาร แล้วก็มามีการมาลองรับประทานที่นี่ด้วย ก็อร่อยจริงๆ
ถ้าสมมติในกรณีที่ผู้บริโภคเองพบว่าราคาแบบเอารัดเอาเปรียบผู้บริโภคเนี่ยแล้วเขาสามารถที่จะทำยังไงบ้างในการแจ้งหน่วยงานภาคราชการ
ก็แจ้งมาที่ ถ้าสมมติว่าถ้าภาครัฐบาลก็กระทรวงพาณิชย์เป็นผู้ควบคุมจริงนะครับแล้วก็ท้องถิ่นก็ผู้อำนวยการเขตหรือ155ได้ ผมว่าก็ต้องมาประสานในฐานะ นะครับเจ้าพนักงานท้องถิ่นซึ่งเจ้าของพื้นที่นะครับในเรื่อง
มีการแจ้งไปทางสำนักงานเขตไหมว่าให้ลงมาดูแลผู้บริโภคยังไงในร่วมด้วยในไม่ใช่เฉพาะเยาวราชในทั้งพื้นที่กทม
จริงๆก็น่าจะต้องดูเพราะว่าเรา มีฝ่ายสิ่งแวดล้อมหรืออนามัยเดิมนะฮะซึ่ง มีหน้าที่รับผิดชอบเรื่องอาหารเรื่องการดูแลเรื่องราคาเช่นเดียวกันเพราะว่าขณะนี้เนี่ย ก็ต้องยอมรับว่า สิ่งที่อาหารบางชนิดนำเข้าจากต่างประเทศ นะครับตรงนี้ผมว่ากระทรวงพาณิชย์น่าจะต้องควบคุม ให้ราคาเนี่ยอย่าแพง นะครับอย่าแพงจนเกินไปเพราะว่าขณะนี้คนมารับประทานอาหารเจเนี่ยเยอะ แม้ทั้งน้องๆนักข่าวผมว่าเชื่อว่าบางท่านบางคนก็จะกินเจกัน ผมเองก็เช่นเดียวกันครับ
ขอบคุณครับ